ทำหน้าที่พิธีกรงานแต่งให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในอำเภอนาบอนนครศรีธรรมราช และแน่นอนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
แกงอะไรคะท่านนก แกงอะไรนะคะ แกง เมนูแกงอะไรนะคะท่านนก
มีแกงเหลืองแล้วก็มีคั่วกลิ้งหมูแล้วก็มีแกงหน่อไม้กะทิ ค่ะแล้วก็น้ำพริกอะไรนะมะอึก
ท่านแขกผู้มีเกียรติคะใครที่ยังไม่ได้ทานข้าว ทราบว่าวันนี้มีน้ำพริกเป็นน้ำพริกลูกมะ อึก อร่อยมีความเปรี้ยวกลมกล่อม แล้วก็มีแกงตั้งแต่ตัวแกงคั่วกลิ้งหมู มีแกงส้มด้วยวันนี้หรือว่าแกงเหลืองในภาษากลาง นะคะ มีแกงกะทิหน่อไม้หรือเปล่าคะหรือว่าประมาณนั้นเนาะ มีต้มอะไรคะคุณแม่
แล้วก็มีต้มจืด
ต้มจืดมี
ใส่หมู
เห็ดแล้วก็เป็น เป็นต้มหมูเนาะกับเห็ด ไม่รู้เห็ดอะไร เข้าไปทานได้ค่ะ
สอบถามเมนูอาหารเป็นที่เรียบร้อย ต้องเข้าโต๊ะมาเทสอาหารว่าอร่อยจริงหรือเปล่า สิ่งที่ชอบเลยค่ะน้องต่อ คั่วหมู และ น้ำพริก ลูกอึก ที่แม่ๆบอกไว้ จะบอกว่าจัดจ้านมากๆ กล้าการันตี ขอตัวทานก่อนนะคะ กลับจากอำเภอนาบอนเจอฝนเล็กน้อย เข้าบ้านแปลงร่าง เพื่อทำหน้าที่พิธีกรงานแต่งอีกงานค่ะ